ครับสวยงามป่ะครับ นี่ครับผมขอบคุณหลายๆครับผมสำหรับแล้วครับผมบรรยากาศตรงนี้ครับบ่มีวิวทิวทัศน์สวยๆงามๆเลิศหรูครับในเมืองหลวงเพิ่นนะครับเนาะเฮาก็มีตั้งแบบนี้แหละครับผมนี่ต้นนึงครับจะเอามาให้เบิ่งครับผมลงมาแล้วบ่มีครับบรรยากาศเฮาช่วงนี้ครับมีขี้ฝ้าหลายครับผมท้องฟ้าอาจจะมีเมฆ มากเป็นบางส่วนครับผมอาจจะมีฝนก็ได้นะครับเนาะ เลยเก็บบรรยากาศตรงนี้มาให้เบิ่งซื่อๆนี่แหละครับผมสวยงามบ่ครับผมโอ้งามบ่งามกะอดสนาเบิ่งเอารถนั่นแหละครับผมนี่งามงามอยู่ที่ครับผมครับผม ไอ้ลูกบักไงเลยขอบคุณครับผม เล็กน้อยเนาะครับเนาะชิมีชิมีโจไดค่อยไปใส่เบิดครับผมหาโบโพเลยครับยามมือเวียนเนาะครับเนาะจะมีแต่ช่วงเช้าครับจะมีตัวใหญ่ๆครับพอแขนนี่ครับชิมีโจไดข่อยเนาะครับเนาะไว้เนาะครับเนาะ เลยเก็บบรรยากาศตรงนี้มาให้เบิ่งซื่อๆนี่แหละครับผมสวยงามบ่ครับผมโอ้งามบ่งามกะอดสนาเบิ่งเอารถนั่นแหละครับผมนี่งามงามอยู่ที่ครับผมครับตรงนี้ก็อ่าอ่ารอบบ้านเนาะครับเนาะออกมาเบิ่งครับชิมีตัวใดตรงนี้ครับชิมีตัวใดครับเยอะแยะเลยครับมือเสานี่เห็นหลายหลายครับผมมันนะครับครับสวยงามบ่ครับ นี่ครับผมขอบคุณหลายๆครับผมสำหรับเนาะครับเนาะ เลยเก็บบรรยากาศตรงนี้มาให้เบิ่งซื่อๆนี่แหละครับผมสวยงามบ่ครับผมโอ้งามบ่งามกะอดสนาเบิ่งเอารถนั่นแหละครับผมนี่งามงามอยู่ที่ครับผมเล็กน้อยเนาะครับเนาะชิมีชิมีโจไดค่อยไปใส่เบิดครับผมหาโบโพเลยครับยามมือเวียนเนาะครับเนาะจะมีแต่ช่วงเช้าครับจะมีตัวใหญ่ๆครับพอแขนนี่ครับชิมีโจไดข่อยเนาะครับเนาะไว้อยู่ห่างบ้านนะครับมีต้นนึงครับนี่ก็บ่ทันได้รดน้ำบ่มีเวลาเนาะครับเนาะก็เห็นบ่ครับนู่นครับตรงนี้ก็อ่าอ่ารอบบ้านเนาะครับเนาะออกมาเบิ่งครับชิมีตัวใดตรงนี้ครับชิมีตัวใดครับเยอะแยะเลยครับมือเสานี่เห็นหลายหลายครับผมมันนะครับขี้ฟ้าเขาก็หลายครับบ่ฮ้อนหลายเด้อครับเด้อมื้อนี้ครับหลังจากเมื่อคืนนี้มีฝนโปรยไปมาบ้างเล็กๆครับผม ไอ้ลูกบักไงเลยขอบคุณครับผม ครับตรงนี้ก็อ่าอ่ารอบบ้านเนาะครับเนาะออกมาเบิ่งครับชิมีตัวใดตรงนี้ครับชิมีตัวใดครับเยอะแยะเลยครับมือเสานี่เห็นหลายหลายครับผมมันนะครับเล็กน้อยเนาะครับเนาะชิมีชิมีตัวใดค่อยไปใส่เบิดครับผมหาโบโพเลยครับยามมือเวียนเนาะครับเนาะจะมีแต่ช่วงเช้าครับจะมีตัวใหญ่ๆครับพอแขนนี่ครับชิมีตัวใดข่อยเนาะครับเนาะว่า อ่า หน้าบ้านเฮาด้วยนี่ครับตรงนี้หน้าบ้านครับอยู่นอกบ้านนะครับเด้อรั้วนอกบ้านครับผมเอามาอ่าให้ เบิ่งครับผมสวยงาม แล้วครับผมบรรยากาศตรงนี้ครับบ่มีวิวทิวทัศน์สวยๆงามๆเลิศหรูครับในเมืองหลวงเพิ่นเนาะครับเนาะเฮาก็มีตั้งแบบนี้แหละครับผมนี่ต้นนึงครับครับสวยงามบ่ครับ นี่ครับผมขอบคุณหลายๆครับผมสำหรับ อ่า หน้าบ้านเฮาด้วยนี่ครับตรงนี้หน้าบ้านครับอยู่นอกบ้านนะครับเด้อรั้วนอกบ้านครับผมเอามาอ่าให้ เบิ่งครับผมสวยงาม อ่า หน้าบ้านเฮาด้วยนี่ครับตรงนี้หน้าบ้านครับอยู่นอกบ้านนะครับเด้อรั้วนอกบ้านครับผมเอามาอ่าให้ เบิ่งครับผมสวยงามจีฟ้าเฮาก็หลายครับบ่ฮ้อนหลายเด้อครับเด้อมื้อนี้ครับหลังจากเมื่อคืนนี้มีฝนโปรยไปมาบ้างเล็กๆครับผมอยากกินเฮากะบริซื้อครับผมปลูกไว้ข้างรั้วเนาะครับเนาะสวยงามดีครับผม นี่ครับผม บรรยากาศนะครับเนาะตรงนี้อยู่ข้างบ้านนะครับมีต้นนึงครับนี่ก็บ่ทันได้รดน้ำบ่มีเวลานะครับเนาะก็เห็นบ่ครับรับการรับชมแล้วก็เป็นกำลังแรงใจให้กันตรงนี้นะครับเนาะเยี่ยมชมเป็นกำลังแรงใจให้กันครับขอบคุณครับผมนะครับเอาขึ้นมาหาบักนาวอีกคือเก่าครับตรงนี้ก็อ่า รอบบ้านนะครับเนาะออกมาเบิ่งครับที่มีตัวใดตรงนี้ครับที่มีตัวใดครับเยอะแยะเลยครับมือเสานี่เห็นหลายหลายครับผมนะครับตัวข้างบ้านครับผมมีบุตรแนวอยู่แนวกินนะครับเนาะอันนี้มะนาวครับผมมะนาวเฮาบ่ได้รดน้ำเด้อครับช่วงนี้ครับผมออกลูกเต็มเลยครับสวยงามมากครับการรับชมแล้วก็เป็นกำลังแรงใจให้กันตรงนี้นะครับเนาะเยี่ยมชมเป็นกำลังแรงใจให้กันครับขอบคุณครับผมนะครับเอาขึ้นมาหาบักนาวอีกคือเก่าจีฟ้าเฮาก็หลายครับบ่ฮ้อนหลายเด้อครับเด้อมื้อนี้ครับหลังจากเมื่อคืนนี้มีฝนโปรยไปมาบ้างเล็กๆสวัสดีครับผมมื้อนี้บรรยากาศรอบบ้านครับผมบ่ได้ไปไสครับผมใจพาบันวิดีโอยาวนะครับเนาะให้ เยี่ยมชมเป็นกำลังใจครับรอบๆครับดอกเพิ่นก็งามงามเพิ่นฮ้องมาดอกอีหยังน้อนี่ครับผู้ใดฮู้บอกผมเด้อครับเนี่ยดอกหยังครับงามดีเด้อครับผม นะครับผม เล็กน้อยนะครับเนาะชิมีชิมีโจไดค่อยไปใส่เบิดครับผมหาโบโพเลยครับยามมือเวียนนะครับเนาะจะมีแต่ช่วงเช้าครับจะมีตัวใหญ่ๆครับพอแขนนี่ครับชิมีโจไดข่อยนะครับเนาะรับการรับชมแล้วก็เป็นกำลังแรงใจให้กันตรงนี้นะครับเนาะเยี่ยมชมเป็นกำลังแรงใจให้กันครับขอบคุณครับผมนะครับเอาขึ้นมาหาบักนาวอีกคือเก่า สวัสดีครับผมมือนี้บรรยากาศรอบบ้านครับผมบ่ได้ไปไสครับผมใจพาบันวิดีโอยาวนะครับเนาะให้ เยี่ยมชมเป็นกำลังใจครับรอบๆครับดอกเพิ่นก็งามงามเพิ่นฮ้องมาดอกอีหยังน้อนี่ครับผู้ใดฮู้บอกผมเด้อครับเนี่ยดอกหยังครับงามดีเด้อครับผม นะครับผม บรรยากาศสวยๆ ตรงนี้ครับให้เบิ่งกันครับผม เล็กๆน้อยๆนะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กันนะครับเนาะเห็นบ่ครับผมอยู่ข้างบ้านนะครับมีต้นนึงครับนี่ก็บ่ทันได้รดน้ำบ่มีเวลานะครับเนาะก็เห็นบ่ครับนู่นครับตรงนี้ก็อ่า รอบบ้านนะครับเนาะออกมาเบิ่งครับที่มีตัวใดตรงนี้ครับที่มีตัวใดครับเยอะแยะเลยครับมือเสานี่เห็นหลายหลายครับผมนะครับ อ่า หน้าบ้านเฮาด้วยนี่ครับตรงนี้หน้าบ้านครับอยู่นอกบ้านนะครับเด้อรั้วนอกบ้านครับผมเอามาอ่าให้ เบิ่งครับผมสวยงาม แล้วครับผมบรรยากาศตรงนี้ครับบ่มีวิวทิวทัศน์สวยๆงามๆเลิศหรูครับในเมืองหลวงเพิ่นนะครับเนาะเฮาก็มีตั้งแบบนี้แหละครับผมนี่ต้นนึงครับบอกครับดอกเพิ่นก็งามงามเพิ่นฮ้องมาดอกอีหยังน้อนี่ครับผู้ใดฮู้บอกผมเด้อครับเนี่ยดอกหยังครับงามดีเด้อครับผม นะครับผม อ่า หน้าบ้านเฮาด้วยนี่ครับตรงนี้หน้าบ้านครับอยู่นอกบ้านนะครับเด้อรั้วนอกบ้านครับผมเอามาอ่าให้ เบิ่งครับผมสวยงามบ่ครับดอกเพิ่นก็งามงามเพิ่นฮ้องว่าดอกอีหยังน้อนี่ครับผู้ใดฮู้บอกผมเด้อครับเนี่ยดอกหยังครับงามดีเด้อครับผม นะครับผม บรรยากาศสวยๆ ตรงนี้ครับให้เบิ่งกันครับผม เล็กๆน้อยๆนะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กันนะครับเนาะเห็นบ่ครับผมรับการรับชมแล้วก็เป็นกำลังแรงใจให้กันตรงนี้นะครับเนาะเยี่ยมชมเป็นกำลังแรงใจให้กันครับขอบคุณครับผมนะครับเนาะเอาขึ้นมาหาบักนาวอีกคือเก่าไงนะครับเนาะเลยเก็บบรรยากาศตรงนี้มาให้เบิ่งซื่อๆนี่แหละครับผมสวยงามบ่ครับผมโอ้งามบ่งามกะอดสนาเบิ่งเอารถนะครับผมนี่งามงามอยู่ที่ครับผมตัวข้างบ้านครับผมมีบุตรแนวอยู่แนวกินนะครับเนาะอันนี้มะนาวครับผมมะนาวเฮาบ่ได้รดน้ำเด้อครับช่วงนี้ครับผมออกลูกเต็มเลยครับสวยงามมากจีฟ้าเฮาก็หลายครับบ่ฮ้อนหลายเด้อครับเด้อมื้อนี้ครับหลังจากเมื่อคืนนี้มีฝนโปรยไปมาบ้างเล็กๆแล้วครับผมบรรยากาศตรงนี้ครับบ่มีวิวทิวทัศน์สวยๆงามๆเลิศหรูครับในเมืองหลวงเพิ่นนะครับเนาะเฮาก็มีตั้งแบบนี้แหละครับผมนี่อีกต้นนึงครับนี่ครับตรงนี้ก็อ่าอ่ารอบบ้านนะครับเนาะออกมาเบิ่งครับที่มีตัวใดตรงนี้ครับที่มีตัวใดครับเยอะแยะเลยครับมือเสานี่เห็นหลายหลายครับผมมันนะครับไปนะครับเนาะ เลยเก็บบรรยากาศตรงนี้มาให้เบิ่งซื่อๆนี่แหละครับผมสวยงามบ่ครับผมโอ้งามบ่งามกะอดสนาเบิ่งเอารถนี่แหละครับผมนี่งามงามอยู่ที่ครับผมอยู่ห่างบ้านนะครับมีต้นนึงครับนี่ก็บ่ทันได้รดน้ำบ่มีเวลานะครับเนาะก็เห็นบ่ครับนู่นครับสวยงามบ่ครับ นี่ครับผมขอบคุณหลายๆครับผมสำหรับกะดกดีครับผมเต็มต้นอยู่ครับผมอัน <coughs> มะนาวนะครับเนาะตัวนี้ครับมะนาวครับผม เก็บผับจีฟ้าเขาก็หลายครับบ่ฮ้อนหลายเด้อครับเด้อมื้อนี้ครับหลังจากเมื่อคืนนี้มีฝนโปรยไปมาบ้างเล็กๆแล้วครับผมบรรยากาศตรงนี้ครับบ่มีวิวทิวทัศน์สวยๆงามๆเลิศหรูครับในเมืองหลวงเพิ่นนะครับเนาะเฮาก็มีตั้งแบบนี้แหละครับผมนี่อีกต้นนึงครับบรรยากาศสวยๆ ตรงนี้ครับให้เบิ่งกันครับผม เล็กๆน้อยๆนะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กันนะครับเนาะเห็นบ่ครับผม อ่า หน้าบ้านเฮาด้วยนี่ครับตรงนี้หน้าบ้านครับอยู่นอกบ้านนะครับเด้อรั้วนอกบ้านครับผมเอามาอ่าให้ เบิ่งครับผมสวยงาม อ่า หน้าบ้านเฮาด้วยนี่ครับตรงนี้หน้าบ้านครับอยู่นอกบ้านนะครับเด้อรั้วนอกบ้านครับผมเอามาอ่าให้ เบิ่งครับผมสวยงามครับผม ไอ้ รูปบักไงเลยขอบคุณครับผม บ่ครับดอกเพิ่นก็งามงามเพิ่นฮ้องว่าดอกอีหยังน้อนี่ครับผู้ใดฮู้บอกผมเด้อครับเนี่ยดอกหยังครับงามดีเด้อครับผม นะครับผม รับการรับชมแล้วก็เป็นกำลังแรงใจให้กันตรงนี้นะครับเนาะเยี่ยมชมเป็นกำลังแรงใจให้กันครับขอบคุณครับผมนะครับเอาขึ้นมาหาบักนาวอีกคือเก่าครับการรับชมแล้วก็เป็นกำลังแรงใจให้กันตรงนี้นะครับเนาะเยี่ยมชมเป็นกำลังแรงใจให้กันครับขอบคุณครับผมนะครับเอาขึ้นมาหาบักนาวอีกคือเก่าครับผม ให้ลูกบักไงเลยขอบคุณครับผม สวัสดีครับผมมือนี้บรรยากาศรอบบ้านครับผมบ่ได้ไปไสครับผมใจพาบันวิดีโอยาวนะครับเนาะให้ เยี่ยมชมเป็นกำลังใจครับรอบรั้วข้างบ้านครับผมมีบุตรแนวอยู่แนวกินนะครับเนาะอันนี้มะนาวครับผมมะนาวเฮาบ่ได้รดน้ำเด้อครับช่วงนี้ครับผมออกลูกเต็มเลยครับสวยงามมากเล็กน้อยนะครับเนาะชิมีชิมีโจไดค่อยไปใส่เบิดครับผมหาโบโพเลยครับยามมือเวียนนะครับเนาะจะมีแต่ช่วงเช้าครับจะมีตัวใหญ่ๆครับพอแขนนี่ครับชิมีโจไดข่อยนะครับเนาะว่า อ่า หน้าบ้านเฮาด้วยนี่ครับตรงนี้หน้าบ้านครับอยู่นอกบ้านนะครับเด้อรั้วนอกบ้านครับผมเอามาอ่าให้ เบิ่งครับผมสวยงาม อ่า หน้าบ้านเฮาด้วยนี่ครับตรงนี้หน้าบ้านครับอยู่นอกบ้านนะครับเด้อรั้วนอกบ้านครับผมเอามาอ่าให้ เบิ่งครับผมสวยงามครับสวยงามบ่ครับ นี่ครับผมขอบคุณหลายๆครับผมสำหรับ